ชมสวนหย่อมหน้าบ้าน วันนี้จัดสวนหย่อมปลูกต้นไม้หน้าบ้านค่ะ นี่คือมองเห็นอยู่นี่คือต้นทูน ทำเลตรงนี้มันเป็นร่มนะคะร่มไม้ เราปลูก มะขามแปรหวาน แล้วก็ต้นแดง แล้วมันก็จะเป็น แท้งน้ำนะคะ แท้งน้ำที่เรา ปั๊มน้ำจากโซลาร์เซลล์ขึ้นมาเก็บไว้ใช้เนาะ ตรงนี้มันก็จะแดดไม่มาก มันจะแดด ลำไรนะคะ เราก็จะเอาพืชชนิดที่เขาชอบร่มมั่งแดดมั่ง ได้แดดนิดหน่อยอยู่ได้มาปลูกนะ มันเป็นทูนชอบเขาชอบน้ำด้วยนะ เวลาเราเปิดน้ำขึ้นแท้งล้นลงมา มันก็จะได้ลด เปิดน้ำล้น ก็ได้ลดต้นทูนไปในตัวนะคะ วิธีเราจัดสวนหย่อมกันนะคะ สวนหย่อมหน้าบ้านกำลังปลูก ไว้ดูตอนมันงามๆ ตอนมันติดแล้วเราจะถ่ายให้ดูนะคะ ตอนนี้เราเพิ่งปลูกเสร็จวันนี้ <laughs> ขนทูนที่เราปลูกใส่ถุงดำมาลงใต้แทงน้ำประปาหน้าบ้านเรานะคะ นี่ก็เป็น ว่านหางจระเข้ นี่ก็เป็นไม้ประดับนะคะ ต้นเฟิร์น ไม้อยู่ในร่มนะ ตรงนี้มันได้แดดลำไรนะ ได้แดดมั่งร่มมั่งเราก็จะ เอาพืชในร่มมาปลูกประดับนะคะ ต้นเฟิร์น ต้นไม้ประดับ ว่านหางจระเข้ก็ปลูกไว้เป็นสมุนไพร เวลา น้ำร้อนลวกไฟไหม้อะไรนี้เราเป็นยาเย็นนะคะ ใบมันใบใหญ่ๆสามารถเอาไปฝานล้างน้ำดีๆใส่น้ำตาลทรายกินได้เป็นเป็นยาแก้โรคกระเพาะ เป็นวุ้นเย็นๆนะคะ มีประโยชน์นะ เป็นสมุนไพรได้หลายอย่างนะ ว่านหางจระเข้นะ อันนี้ใบเตย เตยเราก็ปลูกไว้ในร่มนะคะ แต่ก่อนเราปลูกไว้ข้างบ้านงามมาก พอเราไม่อยู่ช่วงนึงเราไม่อยู่เนาะ มันแล้งมันก็ตายเราไม่ได้รดน้ำเนาะ อันนี้เรามาปลูกใหม่นะคะ นี่คือไม้ประดับ เราไปซื้อไม้ประดับมาปลูกนะ เราไม่รู้ชื่อเขาเนาะ ลืมชื่อเขานะคะ ไม้ประดับใบด่างนะ เราชอบอะเราไม่รู้ชื่อหรอก เราชอบว่ามันสวยนะ แล้วก็ซื้อมาปลูกประดับนะคะ แล้วก็ปลูกไม้แฝน ซื้อไม้แฝนมา มาแฝนประดับหน้าบ้านนะคะ ทำให้มันร่มรื่นหน้าอยู่ อีกหน่อยมันเป็น มันถึงฤดูร้อนแล้วนะคะ อีกหน่อยก็เป็นฤดูร้อนเต็มตัว เราก็จะปลูกอะไรเย็นๆ สบายหูสบายตานะคะ ปลูกดอกไม้ประดับสวนหย่อมหน้าบ้านให้สวยๆ สบายหูสบายตา นี่เรา ทำสวนหย่อมถ่ายทำให้ดูนะคะ <laughs> ถ่ายทำให้ดูสวนหย่อมเรา ใต้น้ำประปาเราปลูกต้นทูน อันนี้เป็นถนนทางเดินนะ ทางนี้ก็จะเป็นเราปลูก ไม้ประดับอะ ไม้โกศลนะคะเราซื้อไม้โกศลไม้ประดับนะ เอามาปลูกเรียงแถวตาม ตามทางถนนเราเดินมานะคะ อันนี้เราปลูกต้นทูนนะ ไม้ในร่มนะคะเขาอยู่ได้ร่มมั่งแดดมั่งนี่เขาชอบนะ แล้วก็มาปลูกให้น้ำประปาล้นเป็นชุ่มชื่นลดในตัวนะคะ เราจะพาชมสวนหย่อมเรานะคะ ชอบจังนะคะทำสวนหย่อม อันนี้เพิ่งปลูกเพิ่งทำเนาะ รอดูไปเรื่อยๆนะคะเวลาเขาโตเขาจะสวยมากนะ เราเพิ่งมีเวลามาจัดสวนหย่อมนะคะแต่ก่อน เด็กๆหลายตัวเยอะมากเราเลี้ยง เราไม่มีเวลามาทำสวนหย่อมเนาะเราก็จะไปหาหญ้ามาให้น้องๆเนาะ ช่วงนี้ของเราเหลือแค่ห้าตัว ตัดหญ้าไม่เยอะก็อิ่มนะคะเรามีเวลาทำสวนหย่อม กุหลาบ กำลังจะ ถึงวันวาเลนไทน์นะคะ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ เราซื้อกุหลาบมาปลูก อันนี้ผักเคล ปลูกทุกอย่างที่กินได้ปลูกทุกอย่างที่สวยงามนะคะ มะกรูดเราก็มาปลูกใส่ ใส่กระถางใหญ่ไว้หน้าบ้านนะคะ ไว้ให้เขาโตได้เก็บกินนะ นี่กุหลาบเราสีแดง สีแดงสดกำลังกำลังบานกำลังจูมนะคะ เราทำสวนหย่อมแล้วเราถ่ายให้ดูนะคะ กุหลาบอันนี้เขาเรียกกุหลาบหินนะ เพิ่งจะซื้อมาจากงานเกษตรแควขอนแก่นนะคะ เพิ่งจะปลูกนะคะเพิ่งจะจัดสวนหย่อม <laughs> พาชมสวนหย่อม นี่คือ ว่านสีทิศดอกซ้อนสีขาวนะคะ นี่เขาเรียก พวงอะไรเนาะพวงอุไรไหม พวงอุไรแต่เป็นสีส้มๆ มันจะมีพวงอุไรสีสีเหลืองเนาะ เรายังเรายังไม่ได้สีเหลืองมาปลูกเราได้สีส้มนะคะ สีส้มแดงนะ นี่กุหลาบระบานแล้วสวยไหมคะ กุหลาบอย่างงามเลย เราปลูกไม้ประดับ อันนี้กำลังจุ่ม อีกหน่อยก็บานให้ชื่นชมนะคะ หน้าบ้านเราเป็นสวนหย่อม ปลูกผักด้วยนะคะ อันนี้เราก็ปลูกหอม หอมแบ่งเลยนะคะ เราปลูกใส่ถุงดำถุงละต้นละต้น มารอดูตอนมันต้นใหญ่นะคะ เราเอาดินหน้าดอน ดินดีมาปลูกแล้วเราเอาใบไม้มาคลุมหน้าดินให้เขาไม่แห้งนะคะ นี่มะเขือ ออกลูกให้กินเยอะแยะเลย เรากำลังทำสาวเขานะกำลังออกดอก กำลังออกลูกออกดอกนะคะ พาชมสวนมะเขือยาวสีม่วง เราเปลี่ยนกระถางให้เขาจากถุงดำนะคะ ใส่กระถางใหญ่แล้วทำสาวเขา มารอดูตอนเขาเป็นพุ่มใหญ่นะคะ มะละกอดำเนิน นี่คือปลูกมะเขือเทศ บักขี้เคี้ยหน่อยบ้านเฮานั่น ปลูกบักขี้เคี้ยหน่อยบ้านเฮาไว้ถ้าใส่กับตำบักฮุงได้ปลูกบ่ยาก เอาหน่วยสูงมันมา ปลูกใส่ดินหดน้ำเลยจ้าเกิด เราเอาลูกสุกๆเขาเนาะ เก็บลูกสุกเขามาบี้ใส่ดินแล้วรดน้ำเช้าเย็น เกิดมาแล้วเราก็ถอนถอนถอนให้เหลือไว้ต้นสองต้นนะคะ พาชมสวนนะคะ มะเขือเทศเราดกมากกินจนไม่ไหวพริกก็ดกมากนะคะ หอมเราก็งามจังนะคะ ปลูกกินเองปลอดสารพิษนะคะ เก็บดอกหอมลวกกินอร่อยจังผัดกินก็ได้นะคะ มาดูมะเขือเทศอันนี้ทำสาวเขา เราเราเปลี่ยนจากถุงดำใส่กระถางใหญ่แล้วเราก็ตัดแต่งติดกิ่งนะคะเขากำลังแตกยอดนะคะ ทำสาวเขานะ นี่คือมะเขือเทศเรานะกินไม่หวานไม่ไหวเลยนะ เราใช้วิธีเอาเมล็ด เอาลูกสุกอย่างนี้เลยไปไปบี้ใส่ดินนะคะ แล้วเรารดน้ำเช้าเย็นเขาเกิดมา เกิดมาแล้วเราก็ถอน ถอนให้เขาเหลือแค่ กระถางละต้นสองต้นนะคะ แล้วเราก็ปลูกหอมแบ่งเลยมาแซมไว้นะ พอมะเขือเทศแก่ หมดลูกเราก็จะถอนต้นทิ้งก็จะเหลือต้น หอมแบ่งเลยเป็นกองามนะคะ เราจะปลูก ให้เขาไม่เสียเวลานะ พาชมสวนนะคะ มีทั้งดอกไม้สวยงามมีทั้งของกินได้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะคะ เราทำสวนทำเกษตรทำโคกหนองนานะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ฝากกด love กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ